สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเผิ่ง <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆสิเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับ รักกันดูแลกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่องนี้ไม่มีสาระครับ <laughs> มีแต่ความสนุกสนาน ปนความบ้าความปัญญาอ่อน <laughs> ของผมโลกของเผิ่งเป็นอย่างนี้ครับ โลกของเผิ่งไม่มีอะไรครับ มีแต่ความม่วนซื่น ผมมาลำย้อนนี่นี่ทกสสามปีกว่ายืมเงินมาปลูกแตงกวาเครือพันกันลัวลัวจากบักถั่วหรือแตงกวาเหตุไฉนจึงออกมัวซื้อในทั่วได้แตงกวาย้อนคนไข่มันซี้ซัวเดมาให้เฮามัวย้อนคนไข่มันซี้ซัวเดมาให้เฮามัวผมมาลำย้อนนี่นี่ทกสสามปีกว่ายืมเงินมาปลูกแตงกวาเครือพันกันนัวลัวจากบักถั่วหรือแตงกวาเหตุไฉนจึงออกมัวซื้อในทั่วได้แตงกวาย้อนคนขายมันซี้ซัวเดมาให้เฮามัว ย้อนว่าเขากำลังมัวเถียงกับผัวนี่ล้านกลัว ผัวนั้นขายในตัวเมียนั้นให้แตงกวา <coughs> คอยปลูกสมกันตัวมันเลยเกิดมัวมัว จักบักถั่วหรือแตงกวา ว้าว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พ้อกับรายการหัดเป็นโฆษกวิทยุบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ ลองเบิ่งก่อนนะ เข้าเป็นทางการครับ ต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับรายการ โลกของเผิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับรายการ ปัญญาอ่อนสะอ่อนเพลง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เอฟ เอ็ม ทางคลื่น ความถี่ที ร้อยหนึ่ง จุดสามแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ค้างคืนสี่ร้อยบาท ชั่วคราวสามร้อยเก้าสิบห้าบาท แนะนำให้ใช้ค้างคืนสิคุ้มค่ากว่า สถานี ของเฮาตั้งอยู่หม้องนี้ อยู่ซอยจุ ถนนคนบ่เดินบ่ย่าง อยู่คุ้มดีคุ้มหาย ถนนเลียคลอง ถนนเลียบเลียเลียบคลอง สมทวิน ผู้ขา เจดีเพิงตอดปวดปวด วันนี้ มีเจ้าของสินค้า ให้มาอัดสปอร์ตให้ เพิ่นส่งอีเมลมาให้ อีเมลออกมาส่ง รายการ รายการก็สิอัดให้เพิ่นก่อน อ่านให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องลองเบิ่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 ง เพิ่นเขียนมาให้อย่างดี <coughs> ลองเบิ่งก่อนนะใช่ล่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 ะ รายการต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย ทำสปอร์ตโฆษณา สมุนไพร สมุนไพรบ้านเฮา ผสมฮากต่างๆ กินแล้วก็แล้วกันไป เด็ก สตรีมีครรภ์ควรเกาให้กัน แต่อย่าเกาแรง ท้องอาจสิแตกและลายหลังคลอด สามีจะเบื่อหน่าย โปรดอ่านสลาก ก่อนตรวจรางวัล สมุนไพรตราพญายม ผสมด้วยฮากต่างๆ กว่า เก้าสิบเก้า ชนิด ไม่ว่าจะเป็นฮากยูคา ฮากต้น ตีนเป็ด เป็นต้น ต้นตีนเป็ดฮากต้นตีนเป็ด เป็นต้น นี่เอาแต่หากเอาทั้งต้นมาฮากต้นตีนเป็ดเป็นต้น กินแล้ว แข็ง แรงไม่มี โรคภัย เบียดเบียนโอ้เขียนห่างกันโพด สนใจหรือไม่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ แผนก แผนกแผนกรับรถ แล้วเขาจะโทร หากันเอง ในราคาที่ ถูกที่ถูกเวลา ราคาเริ่มต้น ที่ขวดละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขอย้ำ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณโทรมาตอนนี้เราจะลด ทันที หนึ่งขวดเพียง ยี่สิบเก้า บาท คุณฟังไม่ผิด ยี่สิบเก้า บาท จาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือ ยี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นนี้ มีเพียงวันนี้ วันเดียว และวันต่อๆไปอย่าลืม เข้าคูหาอย่าลืมสมุนไพรตรา พญายมสมุนไพรตราพญายม ผสมฮากต่างๆ ฮากตดหมา ฮากยูคา ฮากขี้เหลาฮากใหม่ๆสดๆโอ้ยอย่าลืม <laughs> บอกแล้วว่าช่องนี้บ่มีสาระ เออเออ เดี๋ยวบัดนี้ม้วนม้วนม้วน ปึ๊บ ดุงดิ้งดิ้งดุยดุง พ้อกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องครับ อย่าลืมขอบพระคุณหลายๆ โลกของเผิ่งขอต้อนรับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้พี่น้องสุขกายสำบายใจร่ำรวย สุขหูสุขคนมีเงินมีทองใส่ยาขาดยาเขินฮักกัน ความรู้สึกดีๆ มีให้กันตลอดถึงแม้ว่าช่องนี้จะไม่มีสาระแต่ผมก็รักทุกคนขอบคุณครับ